maxverstappen debut เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสาย จี ที Racing บอกเลยว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาบอกตรงนี้เลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันครับว่า maxverstappen แชมป์โลก Formula วันขวัญใจวัยรุ่นยุคนี้ เดบิวต์สู่สาย จี ที Racing อย่างเป็นทางการแล้ว ก่อนหน้านี้แม็กใช้ชื่อปลอมว่าฟรันเฮอร์แมนเป็นกระแสอยู่พักใหญ่ๆเลยก่อนหน้านี้แม็กเองได้มาซ้อมเงียบๆที่สนาม nurburgring Nordschleife หรือ Green Hell นรกสีเขียวที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะครับที่เขาต้องมาซ้อมแล้วใช้ชื่อนี้ก็เพราะถ้าซ้อมแบบเปิดชื่อจริง สื่อจะแตกตื่นแน่นอน นี่ขนาดแม็กมันเปลี่ยนชื่อมันปิดข่าวทุกอย่างแล้วนะทุกคนกระแสยังแรงขนาดนี้เลยนะครับหลังจากการซ้อมและทดสอบเขาต้องสอบทฤษฎีกฎความปลอดภัย แล้วก็ต้องไปแข่งในคลาสเล็กก่อน อย่างรายการ จี ที โฟร์ เอ็น แอล เอส เพื่อเก็บสิทธิ์ที่เรียกว่า Nordschleife Permit B ซึ่งเป็นใบอนุญาตพิเศษสำหรับแข่งรถ จี ที สาม บนสนามนี้ และต้องใช้ชื่อ maxverstappen เพราะรายการ เอ็น แอล เอส เป็นรายการแข่งขันเป็นทางการแล้ว มีผลต่อการเก็บ Nordschleife Permit และทุกอย่างต้องใช้ชื่อจริงเท่านั้น ซึ่งตรงนี้มันผ่านได้ฉลุยอยู่แล้วทุกคนมันนักขับ Formula วันในบ้า ชิวๆอยู่แล้ว พอได้ใบอนุญาตแล้ว Max ก็เปิดตัวแข่ง จี ที สาม อย่างเป็นทางการ เพื่อให้ได้ Permit A กับทีม Emil Frey Racing ทีมแข่งสัญชาติสวิสที่ดังในสาย จี ที เน้นๆ รถที่ใช้คือ Ferrari สองเก้าหก จี ที สาม รถที่อยู่กลุ่มท็อปของสาย จี ที ในตอนนี้ ขับคู่กับเพื่อนซี้อย่างคริส กรูแฮมจากทีม Redline ซึ่งเป็นทีม sim racing ระดับโลกที่ Max สังกัดอยู่ในตอนนี้ทำให้การประสานงานในทีมไหลลื่นมากๆ ผลลัพธ์คือพีคสุดๆเพราะแม็กสามารถคว้าแชมป์ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงแข่งเลยครับทิ้งห่างอันดับ สอง ไปเกือบ ยี่สิบห้า วินาที เรียกได้ว่าเป็นการเดบิวต์ที่สุดยอดมากถ้าเพื่อนๆได้เห็นมุมที่เขาขับและโชว์ลีลาฝีมือแม็กโดดเด่นจริงๆนะครับทำให้ตอนนี้แม็กได้ Permit A เรียบร้อยแล้ว ผลลัพธ์ในสิ่งที่แม็กทำเนี่ยนะครับจะทำให้เขาสามารถไปลงแข่งรายการ Endurance ระดับโลกได้หมดเลยนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามในวงการ จี ที Racing นะเป้าหมายต่อไปก็คือรายการใหญ่ระดับโลกอย่างเลอมัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สปา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดโทนา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ nurburgring ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Four King ของฝั่ง Endurance จัดปีละ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง รายการ ความกดดันสูงมากๆอย่างที่รู้กันนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทุกคนรอคอย เพราะเราจะได้เห็นแม็กหวดกับตัวโหดฝั่ง Endurance จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเควินเอสทรีออกุสโตฟาฟุสและบรรดาแชมป์ Endurance ทั้งหมดเลยคำถามคือแม็กจะสามารถคว้าเกียรติยศในโลก Endurance ได้เหมือนกับที่เขาครองโลก Formula วันหรือเปล่า เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆนะครับ แล้วเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นยังไงแม็กจะไปอยู่จุดไหนของวงการ จี ที Racing ลองมาแชร์กันได้นะครับเพื่อนๆ